วันนี้ WheelShare จะพาไปชมความงดงามของธรรมชาติที่สุดยอดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ภูทับเบิก เมื่อพระอาทิตย์เริ่มทอแสงสีทองเหนือทิวเขา ความหนาวเย็นที่เคยปกคลุมก็อบอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ ภูทับเบิกไม่ได้มีแค่ทะเลหมอกที่สวยงาม แต่ยังเป็นสถานที่ที่พร้อมต้อนรับทุกคนให้มาสัมผัสความสุขนี้ไปพร้อมๆกัน ที่นี่คือยอดเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ สูงกว่า 1,768 เมตร ที่นี่คือสวรรค์บนดินของใครหลายคน ทั้งในแง่ของความงดงามทางธรรมชาติ และความรู้สึกที่ได้มาพักผ่อนอย่างแท้จริง ความสุขจากการเดินทางไม่ได้จำกัดอยู่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่คือความรู้สึกที่ได้เห็นทุกคนสามารถชมความงดงามนี้ได้ ที่ภูทับเบิกเองก็พร้อมต้อนรับนักเดินทางที่ใช้วีลแชร์ ด้านทางที่สามารถใช้งานได้สะดวก ช่วยทุกคนได้เพลิดเพลินกับวิวได้เต็มที่ นอกจากวิวหลักแล้ว รอบๆภูทับเบิกยังมีมุมอื่นๆที่สวยงามไม่แพ้กัน ทั้งป้ายชื่อที่ถูกประดับด้วยดอกไม้หลากสี และวิวทิวเขาที่ซับซ้อนทอดยาวสุดหูลูกตา และแน่นอนว่าการมาเที่ยวภูทับเบิกจะขาดตลาดชุมชนไปไม่ได้ นี่คุณจะได้พบกับของกินและของที่ระลึกที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ปิ้งมันม่วง หรือผลไม้ตามฤดูกาลอย่างสตรอเบอรี่สดๆจากชาวบ้าน ความสุขที่ภูทับเบิกไม่ได้อยู่แค่บนจุดชมวิว แต่คือความสุขที่ได้เดินทาง ได้พบเจอผู้คน และได้สัมผัสกับช่วงเวลาที่งดงามที่ธรรมชาติมอบให้ เพราะเพชรไปได้ทุกคนก็ไปได้